มีคนมาแล้ว
ไม่เห็นตัวเดียวสองตัวที่ น่าจะอยู่เรือ ผู้หญิงเลย ผู้หญิงผู้ชาย อ๋อ เจ็บ
ไปแล้วกำลังไปช่วย
โอเคพร้อมลุยกันมานานแล้วโยอ้าวเอ้ยโน่นโน่นโน่น
เนี่ย
จะแตกจะแตกจะแตก มันวิ่งเข้าไปข้างใน ล้มป่ะ
เจ็บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็
ชุบได้ชุบเอ้ยไม่ได้แล้วแต่เหรียญที่ศพพี่มีอยู่ครับ มันวิ่งเข้าไปข้างในไอ้ตรงยาวๆแล้วหนึ่งคน
ไปละ
แล้วก็อยู่ตรงนั้นนะสองคน เออ เวลา เจอกันเพื่อน
สองตัว
เข้าเลย ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง นี่ไงสัตว์
อีกตัวหนึงตัว
ตายแล้วใช่ไหม
หมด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 
เฮ้ยลิดโดนแล้ว มีตัวมีตัวมีตัวอยู่ข้างบนชั้นสอง ตายไปแล้วมีรถมา รถบิ๊กฟุต ไหนวะ
แค่นัดเดียวตาย
อ้าว ยังวะ
เหี้ยนัดเดียวตายเลย
ยิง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 ไปยิงไปเอ้ยมีคนขับมอเตอร์ไซค์ข้างบนโจ้ข้างหลัง มาร์กจุดแล้ว อุ้ยตรงนั้นเยอะนี่หว่า เฮ้ยหลัง หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าข้างบน ในบ้านในบ้านวิ่งเข้าบ้านมาแล้วหรือเปล่าวะ บนเขา
ไปแล้วอีกแล้ว โอ้ยรถอีกไป รุด
เหมือนมันมีคนหรือเปล่าวะ มีชิปอัปเกรดด้วย
เต็มแล้ว
เหรียญมี 2,200 อ่ะใครแบ่งเปล่า
มีตัวอยู่ตรงห้องน้ำ โคตรเจ็บดาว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 
รถมา ไหนมาดิ
เออมันอ้อมซ้ายแล้ว
ขับนักเหรอมึงอ่ะมึงขับนักเหรอ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า วิ่งลงมาแล้ว ตาย ไอวอเยอะไอวอเยอะ บ้านเขียวบ้านเขียว อ้อมต้องอ้อมขวา ไปทางลิศอะไปทางลิศ
ให้มี
ในบ้านในบ้านในบ้าน ซอยจุแมวเหรอเราอะ หัวแตก บนเขาบนเขาบนเขา
ล้ม
วงบีบดิ อยู่ไหนเสาไฟเหรอ
ว่าวีเอสอะ
บนป้อมปะวะ ดิดบนป้อม สองตัวบนป้อมสองตัวเลย โอ้
ตีที่
ป้อมดาวหนึ่ง
ตายตาย
ยัง
เขาอยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
ป้อมตายหมดยัง
ป้อมแตก
เยี่ยม แหลมเลย ด้วยครับที่เต็มครับผม